ฝรั่งหวานขึ้นชื่อ นามระบือหลวงพ่อโตศักดิ์สิทธิ์ แหล่งเรียนรู้สามเณรทั่วทิศ การละเล่นโขนสดงามวิจิตรตระการตา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตำบลบ้านมะเกลือ อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ มีแม่น้ำปิงไหลผ่าน มีประชากรตามข้อมูลจปฐจำนวน 2,768 ครัวเรือน ประชากรทั้งสิ้น 7,779 คน ประชากรร้อยละ 80 ประกอบอาชีพเกษตรกร ผลผลิตทางการเกษตรหลักที่เป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงในตำบลบ้านมะเกลือ ได้แก่ฝรั่งกิมจู ที่ได้รับมาตรฐานความปลอดภัย GAP จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ตำบลบ้านมะเกลือ มีผู้นำและคนในตำบล มีความสนใจใฝ่รู้และให้ความสำคัญด้านสารสนเทศ เป็นตำบลที่มีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมภายในตำบลอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง และการบริหารจัดการในรูปแบบเครือข่ายที่เข้มแข็ง จึงได้จัดตั้งเครือข่ายคณะทำงานการจัดทำสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตตำบลบ้านมะเกลือ นำโดยนางทัศนีดำขำ กำนันตำบลบ้านมะเกลือ เป็นหัวหน้าคณะทำงานระดับตำบล และเป็นแกนนำขับเคลื่อนการดำเนินงานสารสนเทศตำบลต้นแบบ มีการส่งเสริมให้แต่ละหมู่บ้าน จัดตั้งคณะทำงานสารสนเทศในระดับหมู่บ้านครบทุกหมู่บ้าน โดยมีหน้าที่ดังนี้ สร้างความรู้ความเข้าใจการจัดทำสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องประชาชน โดยตระหนักถึงประโยชน์ของข้อมูล การใช้ข้อมูลสารสนเทศเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคุณภาพชีวิต จัดเก็บข้อมูลสารสนเทศ อาทิเช่น ข้อมูลจปฐ ข้อมูลกชช2ค ข้อมูลการเกษตร ข้อมูลผู้สูงอายุและผู้พิการเป็นต้น วิเคราะห์ข้อมูลจากเวทีประชาคม และวิเคราะห์ข้อมูลสารสนเทศผ่านโปรแกรม CIA ส่งเสริมการใช้ข้อมูลสารสนเทศในการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้านและตำบล โดยมุ่งหวังให้คนในชุมชนได้มีกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน เสนอความคิดเห็น ระดมความคิดในการจัดทำและวิเคราะห์ข้อมูลที่มีอยู่ในชุมชนในด้านต่างๆ จากผลการวิเคราะห์ข้อมูลด้วยโปรแกรม CIA สามารถเรียงลำดับประเด็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตได้ ดังนี้ ลำดับที่ 1 การพัฒนาด้านอาชีพ ลำดับที่ 2 การแก้ไขปัญหาความยากจน ลำดับที่ 3 การบริหารจัดการชุมชน ลำดับที่ 4 การจัดการความเสี่ยงชุมชน ลำดับที่ 5 การจัดการทุนชุมชน หลังจากการเรียงลำดับข้อมูลการพัฒนาคุณภาพชีวิต คณะทำงานการจัดทำสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตตำบลบ้านมะเกลือ จึงได้วางแผนการดำเนินกิจกรรมโครงการ เพื่อตอบสนองประเด็นการพัฒนาคุณภาพชีวิต เรียงลำดับดังต่อไปนี้ ด้านการพัฒนาด้านอาชีพ มีหน่วยงานราชการเข้ามามีส่วนร่วมในการสนับสนุนการดำเนินงานคือ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองนครสวรรค์ จัดฝึกอบรมการแปรรูปฝรั่งในพื้นที่ตำบลบ้านมะเกลือ เพื่อแปรรูปวัตถุดิบผลผลิตทางการเกษตร ให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น สร้างรายได้ให้คนในตำบล ศูนย์การเรียนรู้ตำบลบ้านมะเกลือ จัดกิจกรรมฝึกอาชีพ สานพัดจากเส้นพลาสติก สานกระเป๋าจากเส้นพลาสติก และฝึกอาชีพการทำขนมชั้นแฟนซี เพื่อสร้างอาชีพเพิ่มเติม ให้ความรู้กับชาวบ้านในพื้นที่ตำบลบ้านมะเกลือ ด้านการแก้ไขปัญหาความยากจน มีสภาองค์กรชุมชนเข้ามามีส่วนช่วยในการซ่อมสร้างบ้าน โครงการบ้านพอเพียงตำบลบ้านมะเกลือทำแล้วสุขใจจำนวน 104 หลังคาเรือน และมีศูนย์การเรียนรู้ตำบลบ้านมะเกลือส่งเสริมกิจกรรมฝึกอาชีพอยู่สม่ำเสมอ ด้านการบริหารจัดการชุมชน ตำบลบ้านมะเกลือ มีการรณรงค์กิจกรรมส่งเสริมหยุดการเผา และส่งเสริมการดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ดำเนินกิจกรรม Kick Off แปลงนาต้นแบบข้าวรักโลกจังหวัดนครสวรรค์เพื่อพัฒนายกระดับภาคการเกษตร สู่เกษตรแปรรูปมูลค่าสูง ได้รับการสนับสนุนจากสถานีตำรวจภูธรบางม่วง โครงการ Strong Together แก้ไขปัญหาของประชาชน มีโครงการห้องสมุดสำหรับเด็ก โดยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านมะเกลือ และส่งเสริมการตรวจสุขภาพประจำปี บริการผู้สูงอายุและผู้พิการ ทั้งนี้ตำบลบ้านมะเกลือ นำโดยกำนันทัศนีดำขำ ยังขับเคลื่อนกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยอย่างต่อเนื่อง ด้านการจัดการความเสี่ยงชุมชน ตำบลบ้านมะเกลือ ให้ความสำคัญกับการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด โดยมีการจัดกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดร่วมกับโรงเรียนวัดบึงน้ำใส และสถานีตำรวจภูธรบางม่วง มีการลงนามบันทึกข้อตกลง MOU โครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนของอำเภอเมืองนครสวรรค์อีกด้วย และสถานีตำรวจภูธรบางม่วง ยังจัดฝึกอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายจราจร การใช้รถใช้ถนน และภัยร้ายออนไลน์ การงดเผาเพื่อลด PM 2.5 รวมถึงยุทธวิธีการหนี ซ่อน สู้ การใช้ไม้งาม เพื่อระงับเหตุเบื้องต้นอย่างสม่ำเสมอ มีอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เป็นหลักในการรณรงค์กำจัดลูกน้ำยุงลาย เพื่อป้องกันแก้ไขปัญหาไข้เลือดออก และสนับสนุนกิจกรรมเต้นแอโรบิกเพื่อสุขภาพที่ดีของคนในชุมชน และมีการรองรับสังคมผู้สูงอายุ ด้วยโครงการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุข้อเข่าเสื่อม ด้วยแพทย์แผนไทย โดยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านมะเกลือ ด้านการจัดการทุนชุมชน ตำบลบ้านมะเกลือ มีกิจกรรมส่งเสริมวินัยทางการเงิน โดยการเก็บออมเงินเป็นประจำ และมีศูนย์จัดการกองทุนชุมชน ตั้งอยู่ที่บ้านบึงน้ำใสใต้ หมู่ที่ 10 ตำบลบ้านมะเกลือ อำเภอเมืองนครสวรรค์ ที่สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้การบริหารจัดการทุนชุมชนอย่างยั่งยืนได้ แหล่งเงินทุนในตำบลบ้านมะเกลือ ประกอบไปด้วยกองทุนต่างๆ ดังนี้ รวมเงินทุนหมุนเวียนในตำบลบ้านมะเกลือจำนวนกว่า 33 ล้านบาท การจัดทำระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์หรือ GIS คณะทำงานจัดทำสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับหมู่บ้าน ได้จัดทำระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์หรือ GIS ผ่านโปรแกรม Google My Map ครบทุกหมู่บ้าน และรวมเป็นแผนที่สารสนเทศภูมิศาสตร์ระดับตำบล มีการปักหมุดสถานที่สำคัญในตำบลมากกว่า 400 จุด และมีการจัดประชุมปรับแผนการดำเนินงานให้เป็นปัจจุบันอยู่เสมอ ในการจัดทำเครือข่ายโซเชียลมีเดีย มีการตั้งแอดมินประจำหมู่บ้าน คอยอัปเดตข่าวสารต่างๆ ตามช่องทางโซเชียลมีเดีย อาทิเช่น Facebook กลุ่ม Facebook กลุ่ม LINE และมี Facebook สารสนเทศระดับหมู่บ้าน ครบทุกหมู่บ้าน มีช่องทางการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารอย่างเป็นรูปธรรม ทำให้การพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในตำบลบ้านมะเกลือดำเนินไปอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน